ครับวันนี้ก็มาพบกับครูเค้กอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับวันนี้ครูเค้กก็จะมาให้ความรู้เรื่อง การหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต ถ้าอยากรู้แล้วว่า จะมี วิธีการหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตยังไง รอรับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ บนโลกของอินเทอร์เน็ตนั้นมีข้อมูลมากมายที่รอให้เรานั้นไปค้นหาเพื่อใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้หรือใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อความ รูปภาพ วิดีโอ เพลง และข้อมูลอื่นๆอีกมากมาย เมื่อมีข้อมูลมากมายขนาดนี้ หากเราไม่รู้จักเทคนิคหรือวิธีการในการค้นหาข้อมูล เราอาจจะค้นหาข้อมูลได้ไม่ตรงตามความต้องการ หรืออาจเกิดความล่าช้าในการค้นหาข้อมูลนั้น เครื่องมือที่เราใช้ในการหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนั้นเราเรียกว่า Search Engine เช่น Google Yahoo Bing วันนี้ครูก็จะพาไปค้นหาคำว่า Apple นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลองเข้าไปที่ บริการ Google ได้เลย แล้วให้นักเรียนพิมพ์คำว่า Apple Apple พอเราพิมพ์คำว่า Apple เราก็จะเห็น คำต่างๆที่เกี่ยวกับ Apple มากมาย แต่เราต้องการ Apple ที่เป็นผลไม้ก็ให้เราระบุคำไปเลยนะครับว่าเป็น ผลไม้ การการค้นหาก็จะ แคบลง ก็จะ เจอเฉพาะ Apple ที่เป็น ผลไม้นะครับ ครูอยากได้ Apple พันธุ์ฟูจิ ก็ให้พิมพ์คำว่า พิมพ์พันธุ์มันไปเลยนะครับ พันธุ์ฟูจิ ฟูจิ ตอนนี้เราก็จะได้คำค้นหาที่ แคบลงกว่าเดิม หลักการสำคัญในการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตได้อย่างรวดเร็วนั้น เราต้องรู้ก่อนว่า คำที่เราต้องการค้นหานั้นเกี่ยวข้องกับอะไร ลองเขียนคำสำคัญเพื่อใช้ในการค้นหาและลองหาความสัมพันธ์เหล่านั้นว่าเกี่ยวข้องกับอะไร เดี๋ยวเราลองค้นหาสถานที่ที่มีคำว่ากุหลาบดูนะครับ ถ้าเรา search คำว่ากุหลาบธรรมดาก็จะพบทั้ง ดอกกุหลาบ วิธีการปลูกดอกกุหลาบ ต้นกุหลาบ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเจอสถานที่นะครับ ให้เรา ลองใช้เครื่องหมายบวก ก็คือขยายเครือข่าย แล้วก็คำคำจำกัดความที่เราต้องการนะครับ ครูต้องการ ค้นหาสถานที่ครูอาจจะพิมพ์ไปว่าสถานที่ ก็จะพบ สถานที่ที่เกี่ยวกับ กุหลาบมากมายตามที่เราต้องการค้นหานะครับ เช่นฟ้าประทานโรสพาร์ค ฟลอราพาร์ค ยิ่งเราระบุขอบเขตเข้าไปก็จะทำให้การค้นหาของเรานั้นแม่นยำขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประเภทของเว็บไซต์หรือ ไฟล์ เช่นครูจะหา สถานศึกษาที่มีคำว่ากุหลาบ ครูก็จะใช้ ประเภทของเว็บไซต์เป็น เอ ซี ดอท ที เอช นี่ก็คือเป็นโดเมนของ สถานศึกษาที่อยู่ในประเทศไทย ก็จะพบสวนกุหลาบวิทยาลัย กุหลาบวิทยาลัย หากครูต้องการไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ ที่มีคำว่ากุหลาบ ครูจะทำยังไง ครูก็ต้องพิมพ์คำว่า file type F I L E T Y P E colon เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เนาะ พี ดี เอฟ แล้วก็เว้นวรรคคำว่ากุหลาบ ครูก็จะได้ ไฟล์ที่ ไฟล์ที่มีคำว่ากุหลาบที่เป็น พี ดี เอฟ การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ถ้าหากเรารู้จักคำสำคัญของเรื่องที่เราค้นหา เพียงเท่านี้การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตของเราก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายสะดวกรวดเร็วและแม่นยำนั่นเองสำหรับคลิปนี้ครูเค้กฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย